ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Stick War Legacy นะครับผม กันใน part ที่ 3 แล้วนะ โอ้ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปแอบเล่นมานะโหมดแข่งขันกับ Classic Campaign นะ ผมไปเล่นโหมด อะไร Magic Camp ไม่ใช่ Magic Campaign ทุยอะไรหรอ Magic อะไรนะ Magic Cure ผมแอบไปเล่นพ่อมดมานะ ทุกคนก็อย่าโกรธกันเลยนะ ไปเรามาอยู่กันที่ดินแดนอะไรก็ไม่รู้จักโอเคช่างมัน ซอสหลาบกับอาชิดอนเหรอ มีนักธนูกับดาบ ผมว่าเราเสกตัวป้องกันมาก่อนปึ๊บปึ๊บ เสกมาหนึ่งตัว เราจะเล่นตามมันนะดาบซอสหลาบกับอาชิดอน ก็ช่วงนี้โควิดก็กลับมาระบาดอย่าลืมใส่แมสล้างมือด้วยเจลกันด้วยนะครับ ล้างมือทุกวันด้วย นักดาบเราก็เหมือนมันนั่นแหละครับอาชิดอนไม่เหมือนอาชิดอนเรามี skin ที่ได้มาฟรีนะ อาชิดอนมันลดราคา ปกติมันไม่ได้ราคา3ปกติมันไม่ได้ราคา270มันราคา300ไม่ใช่ ไม่รู้ช่างมัน วันนี้ผมก็ขี้เกียจ วันนี้จะมาอัด นิดเดียว จะแบบแต่ก่อนมันอัดนานนะครับเดี๋ยวจะ มาอัดอีก คราวหลังแล้วกันจะได้ไปทำ EP อีกต่อไปเยอะๆนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าเพิ่งกดไลค์ เอ๊ะอะไรวะ ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่ากดไลค์กับหัวด้วยนะครับไปกลับกลับเดี๋ยวตายกลับ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว อาชิดอนมันก็มา ผมว่าเราไม่เล่นตามมันดีกว่า อย่าเพิ่งไปสิ เดี๋ยวเราจะจบแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่ เสียเวลามากจนเกินไปนะครับ ถ้าคลิปยาวเกินไปแบบแต่ก่อนก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเสกสเปียร์ตอนมาเลยจะได้ไปโจมตีป้อมมันง่ายๆ คลิปนี้จะไม่สั้นคลิปนี้จะไม่ยาวเกินไปอย่างที่ผมคาดไว้นะครับ แต่ถ้ามันสู้นานและยาวผมก็ขออภัยด้วยละกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเสกสเปียร์ตอนมา เอ้ยเนาะ โชวิดพื้นด้วยวะ ถ้าคลิปมันสั้นผมก็ต้อง ไปที่ เล่นไปเล่นสัก2 สัปดาห์นะ โจมตีเลยกลัวอะไร เอ้ยอัศวินเอาหัวโขก อย่าเห้าอย่าเห้าเดี๋ยวเราไปจัดการมาเลยดีกว่า เซ็กสเปียร์ตอนมาเพิ่ม จัดการนักธนูมัน ผมโจมตีแบบกระโดดไม่ได้ ทำไงไม่รู้ เซ็กสเปียร์ตอนมาเหมือนเดิม เฮ้ยผมยังตีป้อมอยู่ผมไม่โดนโจมตี ผมโจมตีป้อมมันอยู่ ผมว่าไม่ไหวว่ะถ้ามันมีเนี่ยนักธนูเนี่ย เอาสเปียร์ตอนมา ถูกดิ เย้ชนะแล้วทุกคน แต่คลิปมันสั้นเกินไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้อีกตาแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดไม่รู้จบนะหรือโหมดซอมบี้นั่นแหละ แล้วโฆษณาก็ ขึ้นดีจริงโอ้ยไซตามะไม่ใช่จะเดี๋ยวเรามาอัพอะไรเพิ่มนิดหน่อยดูเหมือนนักดาบไม่ได้อัพเลยอ่ะอัพไป โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นโหมดไม่รู้จบแล้วกันนะก็คือโหมดนี้จะเล่นแบบเป็นแนวซอมบี้เนี่ยไม่รู้จบ ซอมบี้เป็นโหมดซอมบี้นะ และสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือมันข้ามไม่ได้ เนื้อเรื่องก็หลอนใช้ได้ นะ ซอมบี้ ผมพูดไม่ผิดเป็นโหมดซอมบี้จริงๆ โอ้ยผมว่าจะตายตายไปสักดี ตอน เฮ้ยเรามีสเปียร์ตันหนึ่ง อ่ะช่างมันไม่ขี้เกียจนับ เดี๋ยวเราเสก คืนที่หนึ่ง ย้ายนี่แป๊บ อย่างน้อยเราก็เสกนักธนูมาได้ ซอมบี้มา อะไร คนตายที่เดินช้าและทรงพลังเมื่อมาเป็นฝูงใหญ่ โอ้มีเป็นฝูงด้วยเหรอ น่ากลัวขนาดนี้แม่งมาเป็นฝูงกูจะตายไหม ผมว่าเราชนะแน่นอน ถ้าเรามีนักธนูเยอะ แต่บรรยากาศมันก็ดูเงียบเหงานะ เอาเฮ้ยทำไมเป็นนัก กระบองอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เอาอย่างนี้มานี่ จัดการผมว่าตัวที่ระยะใกล้นี่แม่งน่าจะไม่ได้โจมตีเฮ้ยได้โจมตี ไปจัดการมันเถอะสเปียร์ต้นอย่าไปเห้าอย่าไปเห้า ไปเห้าอีก โอเค โอ้โหเป็นฝูงกลับ
Man the fort.
มาเป็นฝูงเลย ไป
Defend.
อย่าให้มันโจมตีไมเนอร์เรา โอ้โหมีรถแตงโมผ่านหน้าบ้านผมด้วยทุกคน จบยังไงโอ้ยังมากันอีก อุ้ยมันอ้าว พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เราชนะแล้วครับ โอเค เราอัพใจแอนหน่อยละกัน ไม่ยัง ยอมแพ้นี่ ยอมแพ้คืนที่สอง เอ้า ผมจะออกสักหน่อย เอาละครับก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Stick War Legacy กันใน part ที่ 3 นะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า bye เดี๋ยวผมจะมาเล่นเบื้องหลังซอมบี้แล้วกันนะ bye รัก FC ทุกคนนะครับ